จังหวัดมุกดาหารนะครับได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริตตามวาระแห่งชาติโดยจัดอบรมโครงการจังหวัดมุกดาหารใสสะอาด ราษฎร์รัฐร่วมใจไม่เอาคอร์รัปชันเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันให้มีความเข้มแข็งของเครือข่ายทุกส่วนติดตามได้จากรายงานครับ
การทุจริตเป็นวาระแห่งชาติ เนื่องจากการทุจริตส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการภาครัฐ การพัฒนาเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และการพัฒนาประเทศ รวมถึงภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย ทั้งในแง่การรับรู้ของภาคประชาชน และภาคธุรกิจ โดยการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง เป็นรูปธรรม ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้ให้ความสำคัญในการป้องกันปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้น จังหวัดมุกดาหารจึงได้จัดอบรมตามโครงการจังหวัดมุกดาหารใสสะอาด ราษฎร์รัฐร่วมใจไม่เอาคอร์รัปชัน เพื่อให้เครือข่ายของผู้เข้าร่วมโครงการได้เข้าใจถึงปัญหาและพิษภัยของการทุจริตคอร์รัปชัน เพื่อการร่วมกันส่งเสริมเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันให้มีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้น โดยจังหวัดมุกดาหารได้จัดโครงการอบรม จังหวัดมุกดาหารใสสะอาดราษฎร์รัฐร่วมใจไม่เอาคอร์รัปชันประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โดยมีผู้เข้าอบรมประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันปราบปรามการทุจริต เครือข่ายภาคประชาสังคม ภาคเอกชน และสื่อมวลชน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีนายวลัยพันธ์น้อยสันเทีย รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดการอบรม นายนิรุตสุขพ่อค้า ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ในหัวข้อแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตสำหรับข้อมูลปัญหาการทุจริตที่มีการร้องเรียนในจังหวัดมุกดาหารมีจำนวนลดลงจาก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คดี ปีนี้ลดลงเหลือจำนวน สี่สิบสี่ คดีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าในภาพรวมแล้วไม่มีคดีใหญ่มากและมั่นใจว่าปัญหาการทุจริตในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารจะลดลงตามลำดับด้วยความร่วมมือของเครือข่ายภาคประชาชนและทุกภาคส่วน
นะครับก็คือเราไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มีการร้องเรียนหรือทุจริตเกิดขึ้นแล้วถึงจะลงพื้นที่แต่เราจะนำข้อมูล Data และก็ความเสี่ยงนะครับเข้ามาศึกษาวิเคราะห์แล้วก็นำนำการแจ้งข้อมูลเบาะแสในเรื่องการใช้งบประมาณนะครับโดยเฉพาะเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะครับเข้ามาดูแล้วก็จะมีการลงพื้นที่นะครับซึ่งการลงพื้นที่ลักษณะนี้จะมีโอกาสที่ทำให้ การร้องเรียนในเรื่องทุจริตลดลง การทำงานในเรื่องนี้ถ้าทุกภาคส่วนเอาจริงเอาจัง ภาคเครือข่ายสตรองก็ดี ภาคของราชการต่างๆ ที่จะให้ข้อมูลเบาะแสรวมถึงภาคประชาชนในเขตพื้นที่นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็จะทำให้การทำงานเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ปัจจุบันการนำระบบการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือที่เรียกว่า ไอ ที เอ มาใช้ในการยกระดับธรรมาภิบาล ในการบริหารจัดการหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศนั้น ทำให้องค์กรภาครัฐมีการดำเนินการเพื่อยกระดับความโปร่งใส และคำนึงถึงความคุ้มค่าและประโยชน์ที่เกิดกับประชาชนจะได้รับเพิ่มมากขึ้น วันวิภาแพงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร รายงาน